คุณทราบไหมครับว่าเส้นขนเล็กๆบนผิวยางคืออะไร สวัสดีครับ ผมช่างนุกฟอร์ดดอนเมืองนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องเส้นขนเล็กๆบนผิวยางนะครับ หลายๆคนนะครับ เชื่อว่าเส้นขนหรือหนวดยางนะครับ ช่วยในเรื่องการยึดเกาะหรือลดเสียงนะครับ ซึ่งเป็นความ คิดที่ผิดนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เส้นขนเล็กๆ หรือหนวดยางนะครับ เกิดขึ้นจากขั้นตอนการผลิตยางนะครับ การหล่อขึ้นรูปดอกยางนะครับ จะใช้แรงดันสูง เพื่อไล่ฟองอากาศออกจากแม่พิมพ์นะครับ จึงเกิดเป็นเส้นขน อย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนประโยชน์ของเส้นขนของหรือหนวดยางนะครับ ที่เราเห็นจะบ่งบอกได้ว่ายางนั้นเป็นยางใหม่นะครับ ยังไม่ได้มีการใช้งานนะครับ หรือถ้ามีการใช้งาน เส้นขนเหล่านี้จะหายไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากเส้นขนของยางนะครับ เราควรที่จะรู้ว่าเราสมควรเปลี่ยนยางเมื่อไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของยางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาอยากปรึกษาเรื่องยางหรือความรู้เรื่องยาง ปัญหาการใช้งานนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณครับ